สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับโอค่ะ HoraHoroโอมากับดวงเช่นเคยนะคะ และในวันนี้เราก็จะมาทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีตุลประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกห้า นี้นะคะ และแล้วเราก็ก้าวเข้าสู่เดือนสุดท้ายในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้กันแล้วนะคะทุกคน ขอใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะในการเอ่ยคำว่าสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะคะ และก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับการติดตามสำหรับแรง support ทั้งคนที่กดไลค์กดแชร์กด love กดคอมเมนต์ให้กับเรานะคะล้วนแล้วแต่มีความหมายกับพวกเราชาวทีมงาน HoraHoroโอมากับดวงมากๆเลยนะคะ งั้นเราก็มาเริ่มทำนายดวงชะตาสำหรับชาวราศีตุลในเดือนธันวาคมนี้กันเลยค่ะไพ่ใบแรกนะคะเป็นตำแหน่งของตนุ ตัวตนของท่านในแง่มุมของความคิดแล้วก็แนวทางการปฏิบัติในช่วงระยะเวลานี้นะคะ จะสังเกตได้ว่าเป็นนักฟุตบอลที่ได้รับชัยชนะได้รับถ้วยโอ้โหบอกเลยว่า ความสำเร็จมาเต็มนะคะความสำเร็จที่ได้รับชัยชนะมาแบบมีทีม มีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุน มีคนเกื้อหนุนนะคะ เป็นช่วงเวลาที่อาจจะเรียกได้ว่าเราผ่านอะไรมาเยอะ เราฝ่าฟันมาเยอะ เราแข่งขัน เราผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคมาเยอะ แต่ในที่สุดแล้ว ณ วันนี้ก็อาจจะพูดได้ว่าเป็นความสำเร็จที่เราก็มีความภาคภูมิใจในตัวเองมากๆนะคะ ได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จอาจจะเป็นเรื่องของทีมในที่ทำงาน หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ คุณก็เป็นส่วนที่ทำให้มันมีผลของความสำเร็จในครั้งนี้ เปรียบเสมือนช่วงเวลาแห่งชัยชนะ เปรียบเสมือนช่วงเวลาของความสุขที่เราสามารถจะมีร่วมกันเฉลิมฉลองร่วมกันกับคนใกล้ชิดใกล้ตัว กับคนในที่ทำงาน กับคนในสังคมโดยรอบ หรือแม้กระทั่งกับคนที่เราอะทำธุรกิจร่วมกันก็ตามค่ะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของกระดุมพระเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การเงิน การเงินในช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีความชะล่าใจกับช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ เลยทำให้อาจจะรู้สึกมีเหตุที่จะต้องแบบเก็บออมบ้างนะ แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเสียเงินจ่ายเงินไปเยอะกับคนที่คุณรักกับคนที่คุณแคร์กับคนใกล้ตัวของเราเป็นป๋าเปค่ะนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยมันก็เลยใช้คำว่าอาจจะยังไม่ได้อยู่ในจุดที่เราแบบรู้สึกว่ามันมั่นคงขนาดนั้น แต่อย่างไรก็ตามมันก็หมดไปกับสิ่งที่ รักสิ่งที่ชอบหมดไปกับคนที่รักกับคนที่คุณชอบนะคะมันอาจจะดูย้อนแย้งสักหน่อยนะคะแต่ด้วยด้วยความเจตนารมณ์แล้วเนี่ยตอบสนองนี้ตอบสนองความต้องการตัวเองแล้วมันก็ถือว่าเป็นความสุขในอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็บางครั้งสัญลักษณ์ของฟ้าผ่าสังเกตว่าเวลามันมามันจะมาแบบเปี้ยงแล้วมันก็หายไปเลยใช่ไหมคะมันเป็นสถานการณ์ที่เรียกได้ว่าฉับพลันเฉียบพลันช่วงนี้เนี่ยต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องเหตุของการเสียเงินแบบฉับพลันด้วยนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของสหัชชะ สังคมเพื่อนฝูงในช่วงระยะเวลานี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของสังคมนะใช้คำว่าเสน่ห์แรงเหลือเกินนะคะจนกระทั่งคนที่คุณอาจจะเรียกเขาว่าเพื่อนเขาไม่ได้คิดเป็นเพื่อนกับคุณนะมีคนที่แอบรักเพื่อนนะหรือมีคนที่แบบอยากขยับสถานะความสัมพันธ์จากเพื่อนจากคนใกล้ตัวกลายเป็นคนรู้ใจได้เปล่าอ้าวมีแบบนี้ด้วยนะคะแต่ว่าความรักครั้งนี้โอพูดเลยนะว่าเขาอะเป็นฝ่ายที่จริงใจเขาอะเป็นฝ่ายที่เป็นคนที่รักคุณมากเป็นคนที่มีความหวังดีกับคุณมากๆมันเลยไม่มีผลออกมาในรูปแบบของด้านลบด้านร้ายแต่อย่างใดต่อให้คุณจะแบบไม่เอาอะเพื่อนกันดีกว่าเขาก็ไม่เกลียดคุณนะคะหรือต่อให้คุณจะแบบเฮ้ยไม่ชอบขนาดนั้นก็เออเราอาจจะดูใจกันช่วงหนึ่งแล้วมันไม่ได้ชอบขนาดนั้นกลับไปเป็นเพื่อนกันดีกว่าอ่ะคนคนนี้ก็จะยังเป็นคนที่รักแล้วหวังดีแล้วก็ปรารถนาดีกับคุณเสมอมานั่นเองนะคะเรียกได้ว่าช่วงนี้ใกล้ใครไม่ได้เลยค่ะเสน่ห์เนี่ยทำเราปวดหัววุ่นวายไปหมดนะคะมีแต่คนมารักมีแต่คนมาชอบมีแต่คนมาหลงนะคะแต่ในความดีก็คือว่าเราอะ เป็นที่รักเป็นที่ชอบของเขานะคะก็เป็นเสน่ห์กับตัวเราเองดังนั้นการขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างจากคนในสังคมเนี่ยใครไปขอใครเนี่ยมีแต่คนจะช่วยคุณนะต่อมาค่ะตำแหน่งของพันธุก็คือเรื่องของญาติพี่น้องหรือว่าเป็นครอบครัวของเรานะคะในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยโดยเฉพาะเกี่ยวกับผู้ใหญ่ผู้ชายนะคะก็ถ้าถามถึงเกณฑ์ของสุขภาพเนี่ยแนะนำว่าควรที่จะเตือนเตือนเขาบ้างก็จะดีมีคนที่ดื้อมีคนที่แบบไม่ฟังคุณเลยไปตรวจสุขภาพหน่อยดีป่ะพ่อไม่ไปอ่ะมันไม่ได้เป็นอะไรจะไปตรวจทำไมล่ะมันเสียเวลามันเสียตังค์นะคะเออแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยกลับกลายเป็นว่าพอพาไปพบคุณหมอได้เนี่ยฟังหมอนะ ฟังคุณหมอค่ะเชื่อคุณหมอค่ะหรือแม้กระทั่งแบบคนที่มีอาชีพของการแบบเป็นเป็นนักเทรนในด้านของสุขภาพเนี่ยเขาก็จะเชื่อนะคะเช่นเทรนเนอร์ต่างๆนานา แล้วก็ช่วงเวลานี้เนี่ยเขาอาจจะกลับมาดูแลสุขภาพมากขึ้นถ้าเกิดว่าเขาได้มีโอกาสไปพบแพทย์หรือไปพบหมอหรือว่าไปพบผู้เชี่ยวชาญไปพบเทรนเนอร์ก็ตามแต่แต่ถ้าเป็นในเรื่องของเอ่อสุขภาพทางด้านจิตใจช่วงนี้เขาออกแนวจะแบบเอาแต่ใจตัวเองเป็นที่ตั้งนิดหนึ่งนะคะส่วนเรื่องของความสำคัญโดยทั่วๆไปเนี่ยก็ถือได้ว่า เป็นความสัมพันธ์ที่ดี แล้วเขาก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่สามารถชี้แนะแนวทางให้คำปรึกษา เป็นที่ช่วยเหลือ เป็นที่พึ่งพา เป็นที่พึ่งพิง เป็นอีกคนหนึ่งในชีวิตที่เรียกได้ว่าพึ่งใครไม่ได้ มีเขาอยู่เคียงข้างตลอดเวลา มีเขาเป็นเบื้องหลัง มีเขาเป็นไอดอล มีเขาเป็นต้นแบบของชีวิต คนคนนี้เนี่ยคือเรียกได้ว่าคนใกล้ตัวเรานี่เอง ครอบครัวเรานี่เองนะคะ ต่อมาค่ะบรรทัดที่สองไพ่ใบแรกตำแหน่งของ ปุตตะ สำหรับใครก็ตามที่คาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การจะมีลูกบอกก่อนเลยนะคะว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีกับเรื่องนี้มากๆเลย ขอแสดงความยินดีด้วยล่วงหน้าเลยนะคะ แล้วก็เด็กคนนี้เนี่ยสาธุเลยค่ะ เห็นองค์พระอย่างนี้นะคะ เป็นเด็กมีบุญมาเกิดค่ะเป็นเด็กมีบุญมีวาสนานะคะ แล้วก็ในช่วงจังหวะระยะเวลาที่เขามาเกิดกับครอบครัวของเราเนี่ย ถ้ามีใครก็ตามที่กำลังรอเรื่องลูกรอเรื่องหลานเนี่ย บอกเลยว่ามันเป็นโมเมนต์ที่แบบโอ้โหแบบแฮปปี้แล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ การที่มีเขาเข้ามาเนี่ยมันเติมเต็มชีวิตของครอบครัวเรามากๆเลยนะคะ ส่วนใครก็ตามที่มีลูกหลานอยู่แล้วนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย ก็จะเริ่มค้นพบว่าโอ้ยเขาเป็นเด็กที่มีน้ำใจมากเลย เขาเป็นเด็กแบบใจบุญสุนทานมากเลย เขาเป็นเด็กแบบผ่านวัดที่ไหนสาธุสาธุตลอดเวลาเลยค่ะ หรือแม้กระทั่งเห็นแบบเอ่อแบบเหมือนศาลเจ้าหรือเห็นเอ่อเป็นพระเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยโอ้โหยกมือไหว้ขวับๆเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเด็กที่เอ่อเรื่องของความนอบน้อม เรื่องของความอ่อนโยน เรื่องของความเอ่อเป็นผู้ที่ให้ผู้อื่น หรือว่าเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่เทคแคร์ดูแลผู้อื่นเป็นอย่างดี เขาจะเป็นเช่นนั้นนะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของอริศัตรูคู่อาฆาตตายแล้วนะคะ ปรากฏไพ่ ไม่ใช่คนอื่นไกล แต่เป็นคนใกล้ตัวกันนี่แหละนะคะ ดังนั้นช่วงนี้บอกเลยว่าคนใกล้ คนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุดนะคะ คนที่ร่วมลงทุน คนที่ร่วมหุ้น คนที่สนิทสนม คนที่เราเรียกเขาว่าเพื่อนคนที่เราเรียกเขาว่าครอบครัว คือโดย โดยความสัมพันธ์ทางเชื้อ ทางสายเลือดเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นญาติกันขนาดนั้น แต่ด้วยความที่เรารักและสนิทกันมาก ก็อาจจะมองว่าเขาเป็นญาติเป็นครอบครัวคนหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะ ในความหมายตรงจุดนี้ ดังนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังคนลักษณะนี้ให้ดีๆ ช่วงนี้เนี่ยไว้วางใจคนทุกคนไม่ได้ขนาดนั้นนะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของกัมมะการงานนะคะ การงานเป็นนักทดลองนะคะ ความหมายของการเป็นนักทดลองก็คือการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ชอบทดลองด้วยตัวเอง ชอบพิสูจน์ด้วยตัวเอง ไม่เชื่อใครง่ายๆหรอกคะ เรื่องงานนะสมมติบอกว่า เอ้ย ไปสมัครอันนั้นสิ ไม่ไปอ่ะ ไม่ชอบหรอก ยังไม่ทันได้ลองเลยนะ แต่บอกแล้วว่าไม่ชอบ ถ้าเป็นคนอื่นบอกไม่เอา แต่ถ้าตัวเองอยากทำอ่ะ โอ้โห ต่อให้คนรอบด้านบอก เอ้ย อย่าเลย มันไม่ดีอย่างนั้น มันไม่ดีอย่างนี้ ห้ามคุณไม่ได้หรอกค่ะ พูดเลยนะคะ มีแต่จะทู่สี มีแต่ที่จะทำให้ได้ มีแต่ที่จะพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็น ฉันจะลองให้ได้รู้ด้วยตัวเองนี่แหละนะคะ แล้วก็ตัวตนเนี่ยเป็นคนที่มี มีความรู้ เป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ ในความรู้เชิงวิชาการนี่ก็โดดเด่นมากๆเลย มีจินตนาการที่สูงส่ง เป็นคนที่พร้อมจะเปิดรับอะไรใหม่ๆ เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ นี่ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นความเป็นตัวตนของคุณที่มันทำให้เรื่องของความก้าวหน้าในหน้าที่การงานเนี่ย มันสามารถจะมีลู่ทางที่ไปต่อได้ด้วยตัวของคุณเอง ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายก็คือเรื่องของปัตตนิหรือว่าเป็นเรื่องของความรักนะคะ สำหรับท่านที่ เอาว่าโสดก่อนนะคะ โสดในช่วงนี้พอเปิดไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้ โอ้โห บอกเลยนะ ปรงตก ไม่คิดถึงรักเลย ไม่ได้แคร์สนแคร์สื่อเลยใครจะมีแฟนมีไป ฉันยังไม่พร้อม ฉันยังไม่อยากจะมีนะคะเป็นคนแก่เลยนะคะ หันหลังให้กับพระอาทิตย์ภาพที่สวยงามขนาดนี้ วิวทิวทัศน์ที่มันว้าวขนาดนี้ ทุกคนมีแต่จะแบบ เฮ้ย ไปรอคอยดูพระอาทิตย์ตกดิน ลงทะเลมันคือช่วงโมเมนต์ของความโรแมนติกที่สุดเลย แต่คนคนนี้หันหลังให้กับวิวเหล่านั้นนะ แสดงว่าต่อให้มันดูจะสวยงามเพียงใดอ่ะ อย่ามาหลอกกันให้ยาก ปลงแล้วค่ะ เรื่องนี้มันไม่มีอยู่จริง มันไม่จีรัง มันไม่ยั่งยืน หรืออาจจะมีมุมมองความคิดว่า เดี๋ยววันพรุ่งนี้มันก็มีอ่ะ เออ เดี๋ยวมันก็มีของมันอ่ะ เออ เหมือนไม่ได้อินกับเรื่องของความรักเลยนะคะ หรือถ้าเป็นคนที่มีคู่ หรือเป็นคนที่มีความรักอยู่แล้ว มันก็แปลความหมายได้ว่าเป็นช่วงเวลาของความเบื่อหน่าย เป็นช่วงเวลาที่ความรักมันอ่อนกำลังลง มันไม่ค่อยแว่วหวาน มันไม่ค่อยฟุ้งฟริ้งมุ้งมิ้ง อยู่กันแบบสังกะตาย ไม่หวานชื่น รักจืดจางนะคะ บางคนเนี่ย อาจจะอยู่กันในแง่มุมที่ว่า เออ ก็มีภาระผูกพัน หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของลูกร่วมกันอะไรเงี้ยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามมันไม่ได้หมายความว่ามัน มันแย่ซะจนมันเยียวยาไม่ได้ มันแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้นะคะ ถ้าผ่านช่วงเวลานี้ไปเนี่ย โอคิดว่ามันก็มีโอกาสที่จะดีขึ้น มีชีวิตชีวามากขึ้นกับเรื่องของความรักนะ โอเคค่ะ ก็ขอจบการทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีตุลประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกห้า นี้ค่ะ